สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านจ้ะ มาพบมาพ้อกับโสมสาวสกลละเบออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ กำลังสิไปยามปูจ้า มื้อนี้อากาศดีบ่ลม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาส่งกำลังใจให้โสมเด้อจ้าเด้อ สิพาไปยามกุ้งไหม กุ้ง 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 lobster จ้ะ นี่ ให้ชมบรรยากาศรอบๆ ไปกันจ้ะ ไปกันจ้า มื้อนี้อากาศดี แดดบ่ค่อยมีดอก แล้วก็บ่ลมบ่หนาวจ้ะ นี่แหละจ้ะ บรรยากาศยามเช้า ไปกันจ้ะ ไปกันจ้า ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจที่เข้ามาส่งให้เด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศเช้านี้ น้ำลง น้ำลดแล้ว น้ำทะเลลดแล้ว ไปกันจ้า สิพาไปยามลอบกุ้งใหญ่ ไปนำกันจ้า น้ำลด โอ้ ท้องฟ้าสีครามสดใส ไปกันจ้า วันนี้อากาศดีไม่หนาวจ้า วันนี้ไม่หนาว ท้องฟ้า สดใสวันนี้ ไปกันจ้า ไปกันเลยจ้า <laughs> ไปลุ้นไปลุ้นจ้า ไปลุ้นกุ้งใหญ่นำกันจ้า บรรยากาศท้องฟ้าวันนี้ ไปลุ้นนำกันจ้า ท้องฟ้ามื้อนี้ ท้องฟ้ามื้อนี้งามดีมื้อนี้ <laughs> อากาศบ่หนาวจ้ะ มาลุ้นกันจ้า มาลุ้นกันจ้า ดึง
Is that?
มีแต่ปู ได้ปูจะได้ปู ไปต่อจะไปต่อจ้า สิได้กุ้งอยู่บ่มื้อนี้ ไปยาม ไปยามต่อจ้ะ ไปยามต่อ มาลุ้นกันลุ้นกันจะได้กุ้งไหมอันนี้หลังนี้ รอบหลังนี้จะได้กุ้งไหม ดึงดึงดึง ได้แต่ปู หลังนี้ก็ได้แต่ปู ไปลุ้นต่ออีกจ้า หลังนี้จะได้กุ้งไหม จ้า มาลุ้นกันหลังนี้จะได้กุ้งไหม หลังนี้จะได้กุ้งไหม โอ้ ได้ปูตัวเดียว เฮ้ย มื้อนี้บ่หมานบ่ได้กุ้งจ้า ได้แต่ปู ได้แต่ปู ไปต่อจ้า ไปต่อยามหลังสุดท้าย สิหมานกุ้งอยู่บ่ มื้อนี้คือได้แต่ปูจ้ะ ไปลุ้นกันรอบหลังสุดท้ายจ้า มาลุ้นหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายจะได้ไหม หลังสุดท้ายได้กุ้งหนึ่งตัว กุ้งมังกร กุ้งมังกร เย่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 ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปู <laughs> หลังสุดท้ายได้กุ้งได้กุ้ง จ้า อุ้ยตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ นี่ ได้ตัวใหญ่อยู่ ว้าว หลังสุดท้ายได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปูจ้า จ้า ได้กุ้ง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่แหละจ้า วิถีบ้านๆ การทำมาหากินในต่างแดนจ้ะ ได้กุ้งอยู่จ้ะ ได้กุ้งรอบ รอบหลังสุดท้าย นี่แหละจ้า กุ้งมังกร <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า